แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้มอ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบอย่างดีเลยนะครับผม
เขาเรียกเขาเรียกว่าเคลือบมาแล้วไม่มีการขึ้นสนิมไม่มี
ครับ
อ่าไอ้ส่วนที่จะ
แล้วราคาร้อยใบนะครับร้อยใบ
ราคานี่คือ หนึ่งร้อยใบ
ร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับครับ
ไม่แพงครับ ต้องทำถ่ายทำหน้าขอมันถ่ายทำหน้า
อ่ะถ่ายทำมา
อันนี้คือเขาเป็นคนแบบนี้เราต้องสู้เลยตอนนี้
เราต้องถอดใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ถ้าลูกค้าถอดเสื้อเรา
ตอนนี้น้องๆวัยรุ่นนะครับผมนี่ครับ
ไอ้ที่ใส่เสื้อของปลอมนะ
ถอดเสื้อคือของจริงใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ถอดเสื้อคือของจริง
ครับ
ครับ
นี่แหละครับของจริงนะครับ
อันนี้ของจริงมาแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์น้องก่อน
อืม
อยู่บ้านไหนครับน้องเนี่ย
สัมภาษณ์ก่อน
มันดงครับ
บันดงหมู่ไหนครับ
สามครับ
หมู่สาม
อันนี้จะมาตัดกับช่างอ้อนนี่ต้องให้ช่างอ้อนถอดเสื้อก่อน
อ่าต้องถอดเสื้อด้วยกันอ่าโอเค
ของแท้ของแท้
ถอดเสื้อนี่หมายถึงยังไงครับนี่
หมายถึงว่าจริงใจแล้วก็ดูด้านหลังสิครับ
จะตื้บอาจารย์นอนหรือเปล่า
ดูสิครับด้านหลังดูด้านหลัง
จะตื้บอาจารย์นอนโอเคเลยเนี่ยเขาวัยรุ่นของจริงครับนี่ครับ
นี่ดูด้านหลังเลย วัยรุ่นต้องเป็นอย่างนี้
จริงใจครับเนี่ยแน่นอนรักเพื่อนรักฝูงและจริงใจ
อืม จริงใจครับ
มีความเป็นลูกผู้ชายมันต้องอย่างนี้
ครับ
ทรงอะไรครับทรง
ลองทรงต่ำเลย ลองทรงต่ำครับ
ลองทรงต่ำ
ลองทรงต่ำ
ครับ
เดี๋ยวหมดออกนะ
ลองทรงต่ำไม่ให้เอาข้างบนออก
อ่าข้างบนไม่ต้องออก
อืม
ตกภาษาโคราช
อืม
อาจารย์อ้อน
ภาษาไทย
เอาเบอร์อะไรครับลองทรงต่ำอาจารย์อ้อน
ไม่มีเบอร์
ไม่ต้องใช้เบอร์เลยใช่ไหม
นิดเดียวเล่มเดี๋ยวนะครับ ลองทรงต่ำมายืนทางนี้เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ภาพให้
อ่า อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ภาพไว้ลองทรงต่ำนะครับ
ลองทรงต่ำนะครับจัดยังไงก่อนอาจารย์อ้อน
ใช้แบตเตอรี่ศูนย์จุดสอง
ศูนย์จุดสอง มีด้วย
มีครับเพราะเพราะขยับตัวนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง
ศูนย์จุดสอง บางคนเขาเดี๋ยวก็จะบอกมาว่ามันไม่มีนี่ ศูนย์จุดสอง
ดูครับนี่ถ่ายให้ดู
ครับ ศูนย์จุดสอง
ปรับขึ้นนี่ศูนย์นี่
ครับแล้วก็จุดสอง
ลงมาสองกิกหนึ่งกิกสองกิก
โอเคอ้าวตามนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกอาจารย์อ้อนว่าอย่างนั้นก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เห็นไหมครับ ลองทรงต่ำจะ
ลองทรงต่ำจัดอย่างนี้เลยใช่ไหมนี่
จัดอย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเอา ศูนย์จุดสอง ไล่เลย
อืม
สำหรับขนผมเขาไม่ให้เอาข้างบนออกด้วย
เขาไม่ให้ยุ่งเลยนะ
เขาไม่ให้ยุ่งข้างบน
อาจจะต้องเกลานิดหน่อยหมายถึงต้องใช้ฟันปลาสับ
ฟันปลาสับให้บางนิดหน่อย
ก็จบเนาะอย่างนั้น
ครับจบนี่ครับลองทรงต่ำตัดง่ายมากเลยครับ
บอกเขาหน่อยว่าทำยังไง
คือหนึ่ง
บอกน้องๆบอก
ให้ให้เอามือเนี่ยแนบติดกับแก้มแล้วก็พุ่งไปแล้วก็ตะแคงข้างนิดนึง
ลูกศิษย์ลูกหา อืม
ด้านนี้ก็เหมือนกันดูนะครับคำว่ารองทรงต่ำนี่ก็คือไม่สูงถ้ารองทรงสูงก็คือไม่ต่ำ
คือไม่ต่ำโอเคอันนี้ไม่เถียงครับผมจะมีคนหมั่นไส้อยู่นะ
เห็นไหมครับ ครับนี่ครับ
ลองทรงต่ำไม่สูงลองทรงสูงไม่ต่ำโอเคเลยถูกต้อง
ก็ให้คิดได้แค่นั้นแหละนี่ดูนะครับต่ำก็คืออย่างนี้ครับ
ครับ ต่ำก็คือต่ำเนาะ
มานี่ครับต่ำ
ต่ำก็คือต่ำคือปลายติ่งหูอะว่ากันง่ายๆครับปลายติ่งหู
ครับ แต่ไอ้พวกขนอ่อนนี่ถูกออกหมดแหละ อืมนี่ติ่งหูนี่เราเคยสอนไปหลายครั้งแล้วแหละไอ้ทรงนี้นะ
แนะนำครับแนะนำไม่สอนไม่มีการสอนใครแล้วก็ตอนนี้ไม่สอนอาจารย์อ้อนไม่สอน
แนะนำไปหลายครั้งแล้วอืม นี่ดูนะครับ
อาจารย์อ้อนแนะนำกันเนาะ
แนะนำบอก
แนะนำกัน
ชี้แจงแชร์ประสบ
ใครว่าผิดว่าถูกอะไรก็
แชร์ประสบการณ์
ช่วยแชร์ประสบการณ์กันมานะครับผมช่วยบอกเล่ากันมา
อืมด่าได้ ด่าได้ดุได้
คือคนเราอยู่ในโลกเป็นเพื่อนกันทุกคนเน่ะเป็นเพื่อนกัน
นี่ครับลองทรงต่ำดูนะฮะอันนี้ยังไม่ตัดนะยังไม่ตัด
อย่าไปคิดอะไรมาก คนเรามันก็มีผิดพลาดนะเนาะ
ไม่ได้ตัด ครับ
คือถ้าคนไม่ผิดพลาดคือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นแหละคือคนที่มีผิดพลาดอย่างอาจารย์อ้อนได้ทำงี้ก็มีผิดมีพลาดยังไง
ซีซี ผมผม พลาดบ้างผมก็จำได้ว่าสี่ตีนย่อมพลาดนักปราชญ์ย่อมพลั้งสองขาโดเดย่อมเซลงไปบ้าง
ครับ อ่านั่นแหละครับ
เมื่อครั้งสองครั้งเขาจะเอาเรื่องก็ยอม
ก็ยอมเนาะอาจารย์อ้อน
ครับยอมครับยอม
ครับก็ขอบคุณทุกคนแหละครับที่ติชม
ครับ
บางคนก็มีมาน้องเขาน่ารักนะก็บอก
นี่นี่ดูตรงนี้นะเวลาขึ้นต่ำๆมาดูนะดูใกล้นะ
เนี่ย ครับตามตามอ่าดู
เลยขึ้นไปปื้อต่ำคือไม่สูงสูงคือไม่ต่ำเห็นไหมครับ
ครับ อ่าอย่างนี้เลยนะ
ครับอย่างนี้เลย
มีอะไรบอกเขาคือแกว่งครึ่งหนึ่งใช่ไหมแกว่งครึ่ง
แกงตะแคงเอียงเอียงอ่ะตะแคงเอียงเอียง
ตะแคงเอียงครึ่งหนึ่งโอเคเลย
ตะแคงเอียงเอียงอย่างเงี้ยนะดูนะ
แคงเอียงครึ่งหนึ่ง อืม
ถ้าจะเอาให้ดีก็เอียงเอียงนิดนึงแล้วก็ให้เขานั่งตรงๆแล้วก็เอียงนิดนึงอย่างนี้นี่
ครับ อ่าเอียงมาอย่างนี้นะครับ
เด็กๆทุกวันนี้จะนั่งไม่ตรง
ก็เขาสังคมก้มหน้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
สังคมก้มหน้าครับนี่เราดูอย่างนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันหลังหูเนี่ยนะดูนะ
เขาจะดูโทรศัพท์ อ่าหลังหูไม่ใช่หลังแหวนนะครับ
หลังหูหลังหูหลังแหวนผมโดนครับ
โอนไปแล้วอาจารย์อ้อน
เออนี่ปื้อตะแคงข้างอย่างนี้
หูนะครับ อาจารย์อ้อนจัด
อย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็เมื่อเราได้รองทรงต่ำนี่เสร็จแล้วคือเป็นอย่างนี้ดูนะฮะทีนี้
อ่า ใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวกึบ
ใช้ตัวนี้มาเป็นตัวกึบเส้นมัน
อ่ากึบเส้นอ่ากึบเส้น
นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะดูนะฮะนี่ดูดู
เดี๋ยวก็จะมีการซอยนิดหน่อยใช่ไหมต้องใช้กรรไกรเนี่ยอ่ากึบก่อนอ่ากึบก่อน
อ่ากึบก่อนกึบก่อนครับแต่งก่อนครับกึบอย่างนี้ครับนี่
กึบอย่างนี้เลยเนาะ
อ่าทำเส้นตีเส้นมันให้ให้คม
อันนี้แนะนำนะครับไม่ได้สอนหรอกครับแนะนำแนะนำ
แนะนำให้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 คมอย่างนี้นี่
ครับ
นี่เห็นไหมครับแล้วก็ทำเป็นโค้งตัวยูแหละตัวเหลี่ยมไม่ต้องเอาหรอกเพราะว่าทรงนี้มันเหมาะสมกับตัวยูฮะ
ไม่รู้อันนี้
อืมนั่นแหละครับให้ให้ให้ช่างเขาคิดเอาเองด้วย
ก็เดาเอา ครับ อืม
ทำตามแต่อาจารย์อ้อนอย่างเดียวมันก็ไม่เก่งหรอกฮะ
บางทีก็ยูก็ได้เหลี่ยมก็ได้แต่ทรงนี้มันน่าจะเข้ากับตัวยู
เออ เข้ากับตัวยูเพราะหัวเขามัน
ถึงจะสวย เพราะทรงก็ทุ่มออกมามันก็จะเป็นเออ
ครับมันก็ทุ่งออกมาเห็นไหมครับแล้วมาดูฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้เราก็มันไม่ยังไม่ตรงเห็นไหมครับเราก็เอาตัวนี้กึบมัน
อ่าฝั่งนี้ ครับ
กึบอย่างนี้คือรองทรงต่ำไม่เอาข้างบนออกต้องทำได้แค่นี้แหละครับ
อืมแล้วใช้กรรไกรสับนิดนึงอ่าโชว์โชว์กรรไกรหน่อย
นิดนึงครับนี่ดูนะครับ ดูกรรไกรโชว์กรรไกรหน่อยครับ
ครับ โชว์กรรไกรหน่อยห้ามควงนะอาจารย์อ้อนไม่ควงนะ
ไม่ควงไม่ควงนี่นะครับก็เหมือนเดิม
ไม่ควงแล้วหักตกลงมาไม่คุ้มอีก
ไล่ลงแคบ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 เบาๆอย่างนี้
เราดูอย่างนี้เลยนะวิธีการดูนะ
ครับนี่ดูนะครับหวีก่อนหวีลงมาก่อนแล้วก็สับสับไอ้ส่วนที่มันเป็นคลื่นเป็นรอนอ่ะ
อ่า อ๋อเฉพาะเป็นขึ้นข้างนอกเฉยๆนะ
ด้านนี้ก็เหมือนกันครับนะ
อืมมาอย่างนี้ใช่ไหมมีหลักการอะไรไหมนี่ที่จะแนะนำกัน
เช่นเดียวกัน ไม่มี ก็คือทำให้ฟันทำให้ผมยาวเท่าเดิมแล้วความบางแค่นั้นเอง
อ่าแค่นั้นเองเนาะ
แค่นั้นเองความประสงค์มันมีแค่นั้น คือ
ไม่ใช่ราชประสงค์นะวัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์นั่นแหละ
ครับไม่ใช่ราชประสงค์อ่าโอเควัตถุประสงค์
ครับถ้าราชประสงค์นี่ต้องมาบางแคด้วยครับ
ครับ <laughs> ว่ากันไปผมก็ไม่รู้จักหรอก <laughs> อาจารย์อ้อนก็ว่าไป
เสร็จแล้วครับเนี่ยทีนี้เรามาดูสิ่งที่แนะนำผมนะครับ
เรียบร้อยอ่ะเอาของ แนะนำแนะนำของดีมาหน่อย
ผมจะขอแนะนำของดีครับ คือหมายความว่าระหว่างโฟมกับใบมีดโกนยินเลตนี่มันเป็นของคู่กัน
อ่าใช่ใช่ใช่
ตัดผมก็ต้องคู่กันกับสิ่งเหล่านี้ โกนหนวดก็คู่กับสิ่งเหล่านี้ดูนะครับ
ตอนแนะนำนี่ห้ามถือมีโกนวันนั้นน่ะน่ากลัวมากเลยเขาก็ทักมาเดี๋ยวจะถูกลูกค้า
ครับอันนี้คือ Gillette London Bridge
บลิด
แบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้มราคา
กล่องสีส้มนะจำไม่ง่ายๆกล่องสีส้มราคาไม่แพงว่ากันง่ายๆไม่
ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาท
ไม่รู้อาจจะปรับราคากันนิดๆหน่อยๆนะครับมีไลน์ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับสั่งซื้อได้เลย
นี่เหมือนกัน ครับ ครับครับนี่นะครับ ครับเสร็จแล้วครับ
อย่างนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
มาดูครับ
โอเคครับ
นี่ทรงผมเสร็จแล้วนี่เป็นอย่างนี้ครับดูนะครับสรุป
อ่ารอแล้วครับตอนนี้รอแล้ว
สรุปว่าเสร็จแล้วนะครับเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ้อนกันงา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
และสวัสดีครับนายแบบอยู่หมู่ไหนครับนายแบบอ๋อหมู่ห้าหมู่ห้า
ลองทรงต่ำบนไม่สั้นใช่ไหมลองทรงต่ำข้างบนเอาออกสั้นไหม
ใกล้ๆกัน ลองทรงต่ำ ข้างบนเอาสั้นไหม
เออข้างบนไม่ต้องเอาออก
อ่านิดหน่อยเล็มๆมาลองทรงต่ำนะครับ
ลองทรงต่ำเพราะว่าเป็นเด็กเทคนิค
ครับใช้เบอร์อะไรอาจารย์อ้อนอย่างนี้ลองทรงต่ำ
ไม่ต้องใช้เบอร์พวกนี้ไม่ต้องใช้เบอร์
ไม่ต้องใช้เบอร์เลยนะ
เพราะว่าผมเขาเนี่ยเกือบจะไม่ต้องตัดเลยเล็มนิดเดียว
ครับอ่าโอเค
ครับ
อาจารย์อ้อนใช้
ไม่ต้องใช้เบอร์เลยดูนะฮะลองทรงต่ำนี่คือทรงนี้เขาตัดมาแล้วประมาณยังไม่ถึงเดือน
วิธีเล็ม ครับ
สรุปว่าเราจะเอาให้สวยต่ำแค่นี้นี่เห็นไหมครับ
ถ้าเราใช้หวีก็ไม่ใช่หวีเนี่ยมันจะโอเค
ใช้หวีมันดีกว่า
กันพลาดเลยนะ
ไม่ใช่การพลาดใช้หวีนี่ระดับเซียนระดับซูเปอร์ ถ้าไม่ใช้คือคนที่กันกลัวเสียมีสองอย่างก็อย่างอาจารย์อ้อนนี่ไม่ต้องใช้เลยฟันรองไม่ต้องใช้เลยก็ได้
อ้าวทำไมเป็นงั้น ครับไม่อันนี้คือแนะนำให้ใช้ยังไงดี
แนะนำว่าใช้หวีนี่มันจะดีกว่า
ใช้หวีดีกว่ามันมั่นคงกว่ามันมันไม่
มันมั่นคงกว่ามันเร็วกว่ามันกะได้สวยกว่า
กะได้สวยกว่าแล้วโอกาสพลาดน้อยนะเพราะมันมีโอกาสพลาดได้นะถ้าส่ง
น้อยกว่าครับ ครับถ้าใช้ฟันนี่คืออธิบายสำหรับคนที่ไม่ถนัดหวี
ครับ ครับ
นี่ต่ำมันเป็นอย่างนี้
ครับต่ำคือไม่สูง
ครับ
อ่านี่ได้แล้วเนาะ
อืมใช่แล้วทรงต่ำเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่
ตรงนี้ได้แล้ว แล้วหลังหูเหรอทีนี้
หลังหูก็ทำอย่างนี้หัวเขาเป็นหลุมนี่เราไปวางลึกก็ไม่ได้แต่งยากวางเบาๆนะ
ครับ ครับ ต้องวางเบาๆนะแล้วไถ
เห็นไหม แล้วก็ไถ
ครับ
แล้วก็ดูข้างหลังนี่
หมุนเอานะครับหมุน
นี่ดู
ครับ
ผมอยากให้ถ่ายกล้องชัดๆก็เลยหมุน
ครับดีครับ
นั่น นั่นเห็นไหมครับจริงๆผมไม่ต้องหมุนก็ได้
ล่างหูใช่ไหม
ครับติ่งหูไงหลังติ่งหู
อ่าหลังติ่งหู
กึ่งกลางใบหูรองทรงกลางเหนือริมใบหูรองทรงสูงเคยสอนไปแล้ว
ครับ
ถ้าคนจำจะจำได้
จะไม่จำอ่ะอาจารย์
ถ้าไม่จำจะมาดูแต่อาจารย์อย่างเดียวมันก็ลืม
ก็ลืม มันจะลืมเวลาจะตัดอีกก็มาดูอีกทีนึง
ถ้าลืม มันก็ไม่ไหวอย่างนั้นก็สมองไม่ไปแล้ว
มันมึนตึ๊บเหมือนกันบางที
มันตึ๊บเออเออ
มึนตึ๊บอ่าอย่างนี้ใช่ไหมควักขึ้นเนี่ยต้องมีการควักไหม
นี่เห็นไหมครับต่ำ นี่ ติ่งหูนี่วัดไปเลยนี่
อืมครับ
ติ่งหูนี่ต่ำคือติ่งหูนี่
ครับ
เขาต้องเล็งตรงนั้นไว้มันถึงจะทำได้ส่วน
เล็งตรงติ่งหูเนาะเราแควกตรงติ่งหูเนาะ
อ่านั่น ครับนั่นนั่นนั่น
แควกเผื่อไว้นิดไหมหรือยังไงในในความรู้สึกของอาจารย์นนท์
แล้วก็เหลือเหลือก็แล้วแต่จะกะเอาแล้วแต่จะกะเอา
อ๋อ ประมาณเอาเฉยๆเนาะประมาณเอาเหมือนการวาดรูปอะ
อืม เออเราก็ประมาณดินสอเอา
ประมาณเอาอ่าประมาณโอเคเลยงาม
ถ้าเราไปบอกว่าน่ะมันก็สวยเป็นต่ำแล้วเห็นไหมครับ
ครับเป็นต่ำแล้วเนี่ย
ตรงนี้อีกนิดนึงถ้าเอาขึ้นไปสูงมันจะแก้ยากเลยมันจะไม่ใช่ต่ำแล้วฮะ
ใช่ครับมันจะกลางแล้วมันจะกลายเป็นกลางแล้วเนาะ
เออ ครับนี่
ครับ
อย่างนี้เราก็ตีเส้นไว้เลยปุ๊บนี่
อ่าเราตีเส้นจะรวดเร็วด้วย
เราไม่ต้องไปไถถ้าไถแล้วหัวเขามันเป็นหลุม
ครับตีเส้นไว้เลยตีเส้นไว้เลย
อ่านเอาอ่านเอาเองอ่านเอาเองนี่นี่อย่างนี้มันก็จะเข้าทรงแล้วลองตรงต่ำแล้ว
อ่า ครับต้องเอาหนังสือมากางอ่านไหมอาจารย์อ่านเอง
ไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นหรอกครับ
อ๋อไม่ต้องเลยใช่ไหมครับ
เราไม่ใช่นักเขียนนิยายเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เราพูดให้เข้าใจแล้วก็ดูวิธีทำด้วย
เราไม่มั่ว
ไม่มั่ว
แต่ทั่วถึง
ทั่วถึงไปด้วยทั่ว
ครับ ไม่มั่วแต่ทั่วถึงนะครับอาจารย์อ้อน
ครับ แต่คนที่ด่ามาก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ผมทำยากกว่าคนด่าอีกขอบคุณครับ
ครับ
แค่นั้นเลย
ครับก็ลองทำกันดูนะครับลองทำกันดู
นี่ดูดูสมมติอย่างนี้จะทำให้มันต่ำยังไง กระตุกขึ้นเลยครับ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
สิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ
สิบมือคำไม่ใช่ลอง
ไม่เท่าลองทำดู
ไม่เท่าลองทำดูใช่ไหม
ครับ
บางคนพูดอะไรมันก็พูดได้แต่เวลาทำจริงมันจะทำยาก
พูดได้ นินทากาลีมันทีแกลบไม่เก็บแสบมันเอาตูดไปถูหินเหมือนอย่างที่ผมบอกกันเลยครับ
อันนั้นจะไปว่าเขาอาจารย์อันนี้ผมอยากให้คนลองไงคนทดลอง
ไม่ว่าไม่ว่าคือผมผมทำมาแล้ว ผมทำมาแล้วผมทำมาแล้วมันก็เจ็บเหมือนกันเจ็บเจ้าของ
ต้องให้คนเขาทดลองทำโอเคเลยนี่ได้แล้วทีนี้ทำไงต่อ
อืม เสร็จแล้วล่ะ
เรียกได้เงี้ยใช้กรรไกรใช่ไหมใช้ฟันปลา
ความยาวของผมเนี่ยมันพอดีแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้เลยเขาบอกไม่เขาไม่ให้เอาข้างบนออก
ฟันปลาอะไรเนี่ย อ่าแล้วจะตรวจยังไงเราจะตรวจสอบยังไงคิดว่า
แล้วตรวจแล้วก็ดูแค่เส้นที่มันเสมอไม่เสมอแค่นี้ตรงนี้
อืมเราเช็คเส้นแค่นั้นเองใช่ไหม
เช็คเส้นแค่นั้นเอง
อันนี้ตามสายตาอาจารย์อ้อนเลยใช่ไหม
มันสรุปแต่อาจารย์อ้อนคนเดียวก็ไม่ได้มันต้องช่างตัดด้วยลองตัดด้วย
ช่างทุกคนทุกคนที่ลองเนาะ
ช่างทุกคนที่ตัดก็ต้องลองดูด้วย
คือมันอยู่หน้างานแล้วมันก็ต้อง
ถามอ้อนอ้อนก็ไม่รู้แหละครับ
ทำตามหน้างาน ไม่รู้หน้างานแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เออต้องหน้างานต้องดูเอาเองครับ
ครับ
นั่นแหละคือจริงๆสิ่งที่ถูกต้องนี่ดูดูหน้างานผมนี่ดู
ครับ อ่าโอเคหน้างาน
หน้างานของผมนี่นะ
ครับ
ผมว่าผมว่าขนาดนี้เป็นเส้นตรงแล้วก็กึบให้เป็นรูปตัวยู
ครับ
นิดๆอย่างนี้หน้างานผมนะ
กึ่ง L กึ่ง U หน่อยๆ
เออนี่อย่างนี้อืม
ไม่ว่ากันเอา
นี่
จะทำอะไรก็ทำไปเถอะครับอาจารย์
นี่ทีนี้มาดูฝั่งฝั่งฝั่งนี้ก็เหมือนกันเหมือนฝั่งนู้นก็เท่ากันเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็เอามีดโกนมาเลยเด็
อ่ามีคนมาอ่าโอเค
ครับมาแล้วครับนี่
อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับก็แนะนำของดีเนาะอาจารย์อ้อนกันงา
ของดีครับ
มิโกนยินเลต
มีดโกน ยินเลต
รอนดอนบลิกกล่องสีส้มนะครับผม
จากอเมริกา
แบรนด์ของอเมริกานะครับผมยินเลตนี่แน่นอนมากเลยครับ
แล้วก็ ร้อยใบร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาท
ครับถูกมากเลยครับแล้วก็โฟม
กล่องสีส้มแล้วโฟมเนี่ยใช้คู่
โฟมไม่รู้ราคาแล้วครับอันนี้
ครับ
ลองมันมีลายอยู่ด้านล่างนะครับ
ครับ
สอบถามได้เลยไลน์ด้านล่างแล้วก็หาซื้อตามร้าน
ทีนี้มีดโกนเนี่ยดูนะครับมันโกนคมจริงๆโกนคมจริงๆเอานิดเดียว
ทั่วไปที่เกี่ยวกับ อ่า
นิดเดียว
นิดเดียวนะครับ
ปึ๊บนี่
คมมากเลยครับนี่ครับ
แล้วก็กันตามแนวผมทีนี้ไม่ต้องเอาตัวเอสตัวอะไรหรอกเอาแนวผมก็ได้ตามนี้
ครับ เอาแนวผมมาเนาะ
กันตามแนวผมมาอย่างนี้เบา
เพราะทรงนี้เขาเขาก็จะต้องเป็นแนวผม
ๆใช่เป็นแนวของผมเขาอย่างนี้นี่ดูนะฮะ ความโค้งของตรงหูนี่ก็นิดเดียวให้มันได้ฉากแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับ เราต้องเอาตามแนวมา
ตามแนวผมปื๊ดกากโกนลากลงมาช้าๆอย่างนี้เลย
ครับ
แต่ฝั่งนี้ก็ทำอย่างนี้นะ
เรา mark เอาไว้แล้วเรา mark ไว้เรียบร้อยแล้วเราก็
ครับปื๊ดนี่ ดูนะครับนี่ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับ
คนตามเนี่ยครับ
ขนอ่อนขนขี้เกียจเขาเรียกขนขี้ค้านอ่ะ
ครับแล้วอาจารย์อ้อนวิ่งดูด้านนี้ด้านนี้ให้หน่อย
ให้เบา ครับดูนะฮะด้านนี้นะฮะแตะหน้าขึ้นในตรงแล้วก็ตามแนวตีนผม
ครับ ครับ
เบาๆแคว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 
ตามแนวเท้าผมนะไม่ใช่ตีนผมอาจารย์อ้อนไม่สุภาพ
ภาษาพิมายภาษาพิมาย
อ๋อตีนผมนะ จริงมันต้องเป็นเท้าผมเพราะว่าเดี๋ยวคนก็จะหาว่าเราหยาบคายเพราะเรารับจ้างตืบอยู่ใช่ไหม
เออ ครับ ขนอ่อนนั่นแหละครับเขาเรียก
ขนอ่อนเอาขนอ่อน
ตามแนวขนอ่อน
ตามแนวขนอ่อนนะครับ
ริมขมับริมหน้าผากอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ ค่อยๆเลี้ยงพวงมาลัยอ่าด้าน
ครับเลี้ยงมาพวงมาลัยมานี่ดึงยาวๆอย่างนี้ครับ
ครับดึงยาวๆ
ผากเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องกันตีนผมให้เขาอย่างนี้ครับ
ครับ
ดึงดึงยาวๆเขาเรียกกันหน้าครับ
ครับ กันหน้านะครับ
ครับ
ทรงนี้ร้อยคนจะตัดกี่คนนะอาจารย์
คนนี้ร้อยทรงนี้มาตัดร้อยคนจะตัดแปดสิบคน
แปดสิบคน
ไม่ตัดยี่สิบคนทรงนี้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับวัยรุ่นนะวัยรุ่นก็จะ
ครับสำหรับวัยรุ่นครับทรงนี้นะครับเนี่ย
โอเคเลยทรงนี้นะครับ
เราเอาไปเป็นต้นแบบได้เลย
อันนี้ติดติดอันดับนะครับติดอันดับทรงนี้คือจะติดอันดับหนึ่ง
ติดอันดับหนึ่งเลยลองทรงทรงนี้
อืมอันนี้ตีให้อันดับหนึ่งของจันอ้อนนะ
อันดับหนึ่งของทรงผมลองทรงต่ำ
ครับ
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวต่อไปผมก็จะว่าจัดอันดับไงอันนี้คืออันดับหนึ่งนะเนาะ
เออจัดอันดับหนึ่ง อืมอันนี้ถือว่าอันดับหนึ่งครับ
ทรงนี้อันดับหนึ่งที่คนตัดเยอะมากที่สุด
ร้อยคนมาตัดแปดสิบคนนี่ถือว่าเยอะ
ครับจะมีไหมร้อยคนตัดเก้าสิบคนมีทรงอะไรไหม
มีเกินเหมือนกันบางคนก็มียึดมา
ทรงทรงอะไรหรือทรงนี้แหละ
ทรงนี้แหละครับทรงเดียวกัน
อาจจะถึงเก้าสิบด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ครับผมเพราะเขาชอบทรงนี้เขาชอบมาตรฐานเลยดูนะครับนี่เสร็จแล้ว
อื ม
ดูให้ดูรอบเลย
อ่าโอเครีวิวให้ดูเลยครับอาจารย์อ้อนโอเคเลยหน้าใสเลยครับ
ดูนะเดี๋ยวรีวิวให้ดู ปึ๊บ ถ้าถ้าถ้าทรงนี้ตัดจริงๆนะ
ครับ ครับ
ประมาณ ตัดแปดสิบเก้าสิบคนเลยดูนะครับดูทรงนะครับเนี่ย
ครับโอเคครับนี่ครับ
ปืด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 นี่
รีวิวให้ดูตรงนี้
ดูหน้าตาด้วย
นี่ครับครบกระบวนการแล้วนะครับผม
กระบวนการเลยครับ
ครับ
ดูนะครับ
ครับ
ปึ๊บ
โอเคครับอาจารย์อ้อนกันงาขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับในแบบครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนายแบบครับสวัสดีครับ